คุณเห็นอะไรในภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นประสบการณ์ตรงของ Hongwebu เองค่ะ คือมาส่งเขากลับปราสาท เป็นปราสาทแห่งหนึ่งนะคะ ความเชื่อนะคะ ตามขึ้นรถมาตั้งแต่คราวนู้นเลยค่ะ เคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยปวดหลังตั้งนานแล้วค่ะ ก็เลยมาส่ง พอส่งเขาแล้วรู้สึกว่าโล่งมากเลยค่ะ หงกับสามีก็เลยเล่าให้ฟังกันว่านะคะ ว่าคราวที่แล้วอะที่มาเมืองเมืองจังหวัดแห่งหนึ่งเนี่ย ก็ลองแวะเข้าชมปราสาทเมืองเนี้ย เมืองนี้รู้สึกเป็นสุขมากเลยค่ะ พอเข้าไปชมนะคะ นั่งสบายใจแล้วก็โอนบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็วิญญาณที่สถิตที่นั่นนะคะ ก็ปกติก็จะทำเช่นนี้ตลอดนะคะ พอโอนเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมเย็นจังเลย มีลมวู่วู่เย็น ก็บอกสามีว่า ทำไมตรงเนี้ยมันมีลมเย็นแบบพัดสบายเข้าหาตัวนะ แต่ใบไม้ตรงอื่นไม่สั่นไหว มาสั่นเฉพาะตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็หลังจากโอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีความสุขจังเลยที่ได้ทำบุญ ก็ขับ ขับรถมาอีกหน่อย ก็จะเป็นแหล่งที่อีกจุดนั้นนะคะ จุดนั้นก็จะมีอีกแหล่งหนึ่งมีโครงกระดูกคนโบราณ เขาไม่รู้นะ เขาคงเคืองอะไรเราอะไรสักอย่างนะคะ พอชมแป๊บหนึ่งนะคะ คุณสามีอยู่ดีๆก็ทำหน้าตึงใส่ ก็ไม่เข้าใจเพราะอะไร เสร็จแล้วคุณสามีก็บอกให้ไปกลับบ้าน เออ ไอเราก็ว่าจะโอนบุญให้ตรงจุดนี้อีกหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องละ ก็เดินตามคุณสามีเปิดประตูรถ แล้วแกยังยักหน้าอีกนะคะ ยักหน้าแล้วก็บอกว่าไปขึ้นรถ เราก็ชะงักนิดนึงอะติดใจในคำพูดแกนะคะ พูดแบบนี้ใครเขาพูดกันนะคะ ก่อนจะขึ้นรถน่ะ เดี๋ยวมีสิ่งไม่ดีก็ตามขึ้นรถสิ ก็ไม่พูดอะไรเพราะว่าแกหน้าตึงแล้วนะคะ ก็เชื่อไหม สองคนน่ะไม่เคยเคืองกันเลยนะคะ ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยเคืองกัน แต่วันนั้นน่ะแปลกมากๆค่ะ ไม่มีเหตุและอะไรที่จะดลบันดาลให้เรามานั่งโกรธเคืองเลย อยู่ดีๆก็พอขับรถออกจากที่นี่มานะคะ แกเคืองเราอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่มีเหตุผลอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ ก็ไม่พูดกันค่ะ อยู่ดีก็คิดเองเลยนะคะ อยู่ดีๆก็คิดเองว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเงี้ย เราเลิกกันเถอะ อยู่ดีคิดมาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ แบบนั้นเลย คือเรื่องก็ไม่รู้อะไรเรื่องอะไร งงเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็รู้สึกจะไม่ค่อยเหมือนมีสติค่ะ แกก็ขับรถแบบไม่ดีด้วยนะ ปกติแกจะเป็นคนขับรถที่ช้ามากๆนะคะ ตอนนี้แกอยู่ดีก็ขับเร็วมากเลย ก็เหมือนรู้สึกว่าเรา เราอันตรายอะ เรารู้สึกความรู้สึกว่ามันต้องอันตรายสักอย่างถ้าแกขับอย่างเงี้ย แต่เหมือน เหมือน เหมือน เหมือนมีตัวตายตัวแทนอะไรประเภทนั้นน่ะค่ะ คือโครงกระดูกมีสองโครงเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกงง ก็แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วก็เงียบ แล้วก็คิดต่างๆนานาว่าเดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยเลิกกันแน่ พอแล้ว ไม่อยู่กันแน่ละ แต่พอเข้า เข้าเขต เข้าเขตอีกจังหวัดหนึ่ง พ้นเขตจังหวัดนั้นน่ะ เข้าเขตอีกจังหวัดหนึ่ง อยู่ดีๆ หายโกรธกันซะงั้น คุยกันดีซะงั้นเลย ก็งง สุดท้ายก็มาเล่าต่างฝ่ายต่างเล่ากันฟังว่า เกือบแล้วไหมล่ะ ไปทำบุญน่ะ ก่อนที่จะมาทำบุญจังหวัดเนี้ย เราก็ไปทำบุญเก้าวัดกัน วันเกิดสามีก็ไปทำบุญ เพราะเมื่อนั้นเดี๋ยวดวงตกนะคะ ก็ความเชื่อว่าต้องไปดูทำบุญก่อน เอ่อ เก้าวัด แล้วก็มาเจอที่นี่ เชื่อไหมหลังจากที่ ณ วันนั้นน่ะ จะรู้สึกปวดหลังปวดตัวทั่วเลย แปลกมากๆค่ะ แต่แบบรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรตามมาล่ะค่ะ ตามความเชื่อนะคะ เหมือนเขาตามมาน่ะค่ะ เออ เขาคงได้รับบุญไปเยอะหรือว่าจุดนั้นไม่ได้รับบุญจากเรา วันนี้อยู่ดีๆนะคะว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนเช้าเลยอะค่ะ รู้สึกว่าอยากจะไปที่เนี่ย อยู่ดีก็คิดขึ้นมา แล้วสามีก็บอกขึ้นมานะคะว่า เออ อยากจะไปที่นี่ อยู่ดีๆคิดกันพร้อมกันเลยค่ะ คิดว่าคงไม่มีเรื่องบังเอิญอะไร อะไรอยู่ในโลกนี้นะคะ พอสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจขับรถตอนเช้าออกมาเลยนะคะ พอขับมาถึงใกล้ๆตรงปราสาทเนี้ย รู้สึกปวดหลังตุบๆที่ด้านหลังเหมือน เหมือนเขา เหมือนมีอะไรเตือนๆน่ะ ก็ความรู้สึกกับปากเนี่ยมันไม่ มันไม่ ไม่ไปด้วยกันค่ะ ปากอยู่ดีก็พูดขึ้นมากับสามีบอกว่า คุณ คุณจอดรถข้างหน้าเถอะ จอด จอด พอ พอเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงให้จอด พอจอดเสร็จปุ๊บ เราก็เปิดประตูแล้วเราก็บอกว่า ส่งให้แล้วนะ คุณกลับไปได้แล้ว ส่งให้แล้ว แล้วจากนั้นเราก็ปิดประตูรถ แล้วก็บอกแม่ย่านางรถว่า เอ่อ ช่วยไม่รับใครอีกแล้วนะคะ ใครจะขึ้นตารถตามมาเนี่ย ไม่รับแล้วนะคะ ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นตามมาแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครที่ลงไปแล้วเนี่ย ขอให้บุญของเรานะคะ ได้ เอ่อ ยกให้เขานะคะ แล้วก็ปรับภพภูมิที่ดีงามต่อไปให้เขานะคะ เราก็ปิดกระจกรถ ปิดรถเรียบร้อย แล้วก็เงียบกันไปตั้งนานนะคะ ถึงสุดท้ายเนี่ยกำลังขับรถ เถิดไปอีกไกลนะคะ หลายกิโลเลย สามีก็เล่าให้ฟังว่า เขาก็รู้สึกโล่งข้างหลังมากเลยค่ะ เขาก็รู้สึกว่าปวดหลังขึ้นมาปุ๊บๆทันทีเหมือนกัน แต่ไม่กล้าพูดว่า บอกเขากลัวว่าจะหาว่าเขาบ้านะคะ ก็ จบลงด้วยดีนะคะ แต่มาดูภาพที่เราเคยไปอะค่ะ มาดูภาพข้างหลังอะ ลองดูนะคะ ขยายภาพขึ้นมา ดูดีๆนะคะ ก็ขนลุกนะคะ เห็นไหมคะ ดูดีๆนะคะ คุณเห็นภาพอะไรใน ในภาพที่เราให้ ให้ชมไหมคะ มันเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเวลาไปที่ไหนๆนะคะ หรือว่าที่เก่าๆเนี่ย เราไม่ควรที่จะ เรียกกันเองนะคะว่าไปขึ้นรถไปกลับรถโดยไม่ได้เอ่ยชื่อกันและกัน หรือพยักหน้าไปขึ้นรถ บางอย่างเนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยอาจจะตามเราขึ้นรถได้ และเข้าบ้านเนี่ยเขาก็สามารถเข้าบ้านเราได้ เพราะถือว่าเราเป็นคนเชื้อเชิญเขามาเอง เจ้าที่เจ้าทางภายในบ้านเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะไล่เขาได้ เพราะเรา เรียกเขามาเอง เขาอาจจะเกาะตัวเรามา แล้วก็ เขาไปไหนไม่ได้เลย เราเรียกเขามาเอง ก็เหมือนอย่างที่ ที่เคยโดนนะคะ กว่าจะพาเขาไปส่งกลับเนี่ยก็อีก อีกหลาย หลายเดือนนะคะ ถึงพาเขาไปส่งกลับ แต่กว่าจะถึงช่วงส่งกลับเนี่ย มีอะไรแปลกๆหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างจะเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องแปลกประหลาดจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ